ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อต้องขึ้นอยากเป็นอะไรจะเขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ ที่ฝันที่ว่าคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด่นแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อีกอย่างคือหนู อีกอย่างคือหนู
อยากเป็นเมียผอ
Stand up และทำความเคารพคุณครูครับ สวัสดีครับ
เธอกำลังตะลึงอะไร
เมื่อคืนครูนอนแบบค้างคาวอะครับ
ไอ้ดะ
อ๋อหรือว่าครูสระผมเสร็จปุ๊บแล้วก็ไดมอไซค์มาฮะ
อาร์ต
คุณครูเพ็ญศรีคะ นั่นผมหรือเตารีดอะคะ
แวบแวบ
หยุดหัวเราะ stop หยุดสนใจทรงผมของครู วันนี้ขอร้องเลยนะนักเรียนนะ จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจโรงเรียน ตรวจความพร้อมและคุณภาพของโรงเรียนเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนต้องตั้งใจเรียน หวังมากกับห้องของเราจะไปได้ไปตามของโรงเรียน อย่าให้เสียชื่อนะ เจ้าหน้าที่เข้ามาถึงนะ ต้องเรียบร้อยทุกคนเลย โดยเฉพาะเธอสองคน
นักเรียนทุกคนทำความเคารพเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวผม จะอยู่ข้างหลังห้องไม่รบกวนเวลาคุณแล้วกันนะครับ
ยินดีค่ะ
เชิญนะครับเชิญตามสบายครับครับผม
นักเรียนคะเดี๋ยวครูจะสอนวิชาภาษาไทยเลยนะคะลูก สอนในเรื่องของ การอ่าน นี้นะคะเราต้องอ่านให้ถูกลักษณะถูกพิธี เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจอ่านนายดา อ่านคำนี้ ให้ครูฟังค่ะลูกคำนี้อ่านว่า
เพลินครับผม
นักเรียนคะ คำนี้อ่านว่า เพลินพร้อมกันค่ะ
เพลิน
โอเค คำนี้อ่านว่า
เคลินครับผม
คำนี้ อ่านว่า เคลิ้มค่ะ ลูกอาร์ตอ่านคำที่สามค่ะลูก
สามารถครับ
แกไปแกล้งครูเขาดิ
คำนี้อ่านว่าสามารถ พร้อมกันค่ะ
สามารถ
ดีมากค่ะลูก ไปต่อกับคำต่อไปค่ะอ่านว่า
ครือนอเครงครับ
คำนี้อ่านว่าคลื่นเครงค่ะพร้อมกันค่ะลูก
ครื้นเครง
สี่คำผิดหมดเลยนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้ว คำสุดท้ายเดี๋ยวให้ลูกนุ่นเป็นคนอ่าน ลูกนุ่นอ่านค่ะ
ปลอดโปร่งค่ะ
คุณครูครับ คุณครูทำไมปล่อยให้นักเรียนของคุณครูเนี่ย อ่านหนังสือผิดๆถูกๆกันอย่างนี้ฮะ
ขอโทษค่ะท่านเจ้าหน้าที่คือ จริงๆแล้วเด็กเรามีคุณภาพค่ะวันนี้เขาอาจจะประมาทไปนิดนึงเดี๋ยวจะสอนนายดัดอาร์ตให้อ่านใหม่นะคะ
ในดักในอาร์ตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าสองคนนี้ครับ ผมหมายความว่าน้องผู้หญิงคนนี้ทำไมปล่อยให้อ่านคำนี้น้องอ่านว่าอะไรลูก
ปลอดโปร่งค่ะ
เป็นมาตรฐานที่ ผมรับไม่ได้จริงๆเลย
มันไม่ใช่ปลอด
ครูดูนะ ปลอดครูอ่านตามผมนะ
ค่ะ
ปลอด โปร่ง
อ่านพร้อมกันคือ
ปลอดโปร่ง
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 หวังว่าคราวหน้าถ้าผมมาตรวจงานผมจะไม่เจอนักเรียนที่อ่านหนังสือแย่อย่างนี้อีก
ค่ะ
นะฮะ ผมฝากคุณครูไว้ด้วยคือผมผิดหวังมากกับการมาตรวจงานในครั้งนี้ อาร์ตกับดักนะครับ
ครับผมเองครับ
ผมจะบอกว่า ยากเกียรตินิยมว่ะปีนี้
แจ๋วแล้วเนี่ย
บ้านคุณสอนแบบนั้นเหรอเนี่ย
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
ขอบคุณนะคะคุณครูสมศรีค่ะขอบคุณอย่างมากเลยนะคะขอบคุณนะ33ด้วยค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ค่ะเคยเชิญลงจากเครื่องแล้วนะคะ โอ้โหเวทีสั่นสะเทือนเลยนะคะ